สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาวัดหรือว่าสำนักสงฆ์
ถวายแล้ว
ของยายชีกับปู่ฤาษีเนาะค่ะมาตามแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1 เมษายนพี่น้องค่ะ
ลาบ
ค่ะมื้อนี้ซึ่ง หลังจากคุณแม่ค้ำแปงให้ลูกชายกับลูกสาวหลานๆมาถวายพระประธานเนาะค่ะเนาะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยกะ มาจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภน้ำตับปูพี่น้องค่ะ ยายชีกำลังจุดธูป สิขอแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1 FC ท่านใดที่เขามาแล้วก็มารอลุ้นไปนำกันว่า
ดู
ตาปูเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
ลู่ทาง ดูลู่ทางให้รู้
ลูกหลาน งวดนี้ตัวใดจังไดกะมารอเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของตาปูนี่ งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากก้อนนั้นนั่นกะเข้าบนล่างบนล่างมาตลอดหลุดงวด ที่ผ่านมางวดเดียวพี่น้อง งวดนี้จังใดกะ
บ่ให้ผ่านละ
บ่ให้พลาดคอตะปูคอบนล่างคือเก่า
เอาสามตัวพุ่นเลยบนสิบอกให้บนล่างก็ได้
ค่ะ ค่ะ FC ลูกหลานจะได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง
ก็สิได้ สร้างได้แปลง
ค่ะ
เฮาบ่ถือเขาสิเอาเงินทางไหนเนาะมาซื้อ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ จังใดกะขอ
แม่ซี่ก็คือกันหวังอันเขาก้นบาทน้ำพระแม่นบ่ล่ะปฏิบัติเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ ให้ลูกให้หลานให้ FC ทั่วประเทศได้โชคได้ลาภนำกันไปทั่วหน้าสำหรับงวดวันที่1 เมษายนนี้เนาะ
ให้ปกปักรักษายายอย่าจื้นแคล้วคลาดพวกม่านทั้งหลายทั้งปวงมันจ้องกะเห็นมันผ่าน
ค่ะ ค่ะเอาจังใดกะมารอ ลุ้นแนวทางตัวเลขธูปไปนำกัน
เป็นเปรตเป็นม่านเป็นอะไรก็ได้
ซึ่งมื้อนี้กะวันที่26แล้วพี่น้องเหลือเวลาอีกบ่หลายมื้อค่ะ เหลือเวลาอีก 4-5 วันค่ะ
สี่มือ
สำหรับ หวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ
มือหาก็เป็น มือรอตัดสินเนาะ
ค่ะ มื้อนี้เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ไว้ 2-3 มื้อนี่ก็สวดให้ฟังนะถ้าเบิ่งเป็นหยัง
ค่ะ
พาเพิ่นนั่นบ่รู้จักเว้าดอกเฮาก็เว้าแทนเพิ่นเฮาเป็น ผู้อารักขาเพิ่น
ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่พี่น้อง เพราะว่ายัง
วันเสาร์ <coughs> วันเสาร์ที่1ครับ
ที่หนึ่งแม่นบ่
วันเสาร์ที่1
วันเสาร์ที่หนึ่งบ่
ครับ วันเสาร์
ถูกแม่นบ่
แม่นครับ
คุณแหม่ม
ค่ะ
พยานรถแดงเจ้าผ้าเจ้าเหาะอยู่
สาธุค่ะ
เสาร์ที่หนึ่ง
รถแดงก็
อันนี้เขาเว้าไว้ก่อนเด้อแม่นบ่
5464ค่ะยายชีค่ะ
เสาร์ที่หนึ่งนะ
เอา
มื้อนี้บ่ลงมืดเลย
สำหรับแนวทางตัวเลขถูกมื้อนี้จะเป็นตัวใดเอามารอลุ้นไปนำกันพี่น้องค่ะ แอดมินก็ได้จุดธูปขอละงวดนี้ ยายชีให้แอดมินจุดเอง ยายชีบ่จุดพี่น้อง ค่ะ
มือสุดท้ายพุ่นละแม่ซี่จัดให้
มื้อสุดท้ายยายชีจะจุดให้โค้งสุดท้ายเนาะเอาจังไดก็มารอ
ที่หนึ่ง วันเสา
ลุ้นไปนำกันสำหรับแนวทางตัวเลขถูก
ร์ยามมื้อเช้าแม่ซี่ก็สิจัดการ
ค่ะ
มันจะเปรียบเทียบกันยังไง
เอาให้ FC ไปพิจารณา ตัวแรกหัวโผล่แล้วหาแน่นอนเลย
แต่ว่าเลขติด
พี่น้อง ห้าหัวโผล่แล้วนะคะ เอาสิเป็นหาหยังพี่น้อง
อย่าว่าได้เป็น4 5 6เลขเป็ดนางก้นกัน
ห้ามาแล้วค่ะ
เมื่อวันที่1แล้วเมื่อตัดสิน
ค่ะอาจังไดกะ
ตัวนี้เอาเป็นฐานไว้
มารอลุ้นไปน้ำกันพี่น้องเอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะค่ะ แต่สำหรับ FC ท่านใดอยากรอโค้งสุดท้ายกะเมื่อหวยออกแอดมินจะเดินทางมาหายายชีแต่เสาให้ยายชีจุดธูป
เช้าจะได้เฝ้าไปแล้วก็บ่ลังเลเด้อไปเลยเด้อ
ขอตะปู เน้นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ปั้นน้ำ
อ๋อ
สี่ตัวไปปั้นน้ำบาดาล
ค่ะ
อืม อันเครื่องปั่นไฟบ่ครับไดขึ้นอ๋อ
จ้า ของ ผู้บุตรมันน้อยโศกมาเนี่ยก็จะเอาไม่อยู่ยายซี่ไปจอดอยู่เทิงโพนยายเพิ่นละ
ครับ อืม
เอาพี่น้องค่ะ
20,000 ก็ได้แล้ว
ห้าโพแล้วค่ะ หามาแล้วค่ะ
ให้โศกให้มันแต่งขึ้นตัวเนาะ
ค่ะ
ยามมีแขกมีคนมากขึ้นยามเขาพรรษานี่ต้องพ่วงไฟนะแต่ว่าต้องใส่น้ำมัน
เอาตะปูให้ลูกให้หลานเด้อให้ FC เพิ่นมีโชคมีลาภ
ได้สั่งเนาะ
ได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลง
มาให้อันบุญคุณแม่ <laughs> ทำแปลงได้มาเยี่ยมมาเบิ่งตัวเฮ็ดไว้
ค่ะ
นี่นะยายอยู่หานี่
เอาน่าจะเป็นศูนย์ค่ะ ตัวที่สองน่าจะเป็นศูนย์ศูนย์หัวโพแล้วค่ะ เอาลุ้นไปน้ำกัน
ศูนย์ศูนย์ให้เก้าครับ
0 ถึง 9
ศูนย์ให้เก้า
เอ้ย
ศูนย์หรือเก้า
คืออยู่บ่
ลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง ไม่ศูนย์ก็เก้าแล้วค่ะ ศูนย์ไม่ศูนย์ก็เก้าแล้วค่ะยายชี เอาให้ FC เพิ่นได้โชคได้หมานเด้อตะปูเด้อ สำหรับ FC ท่านที่เพิ่นรอแนวทางตัวเลขกับยายชีกับหลายท่านอยู่ FC กับพิมพ์มาบอกว่าให้ตามแนวทางตัวเลขของยายชี ค่ะ <laughs>
อยู่น้ำตรงน้ำ
อาจจะเป็นศูนย์ น่าจะเป็นศูนย์
ครับ
แม่นบ่
ค่ะ น่าจะเป็นศูนย์ค่ะ
งานแล้ว
เอา ตัวที่สามมันสิเป็นตัวไหน FC ค่ะลุ้นเด้อค่ะ รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ อากาศก็ร้อนเนาะค่ะยายชี
ได้
อากาศร้อนมากเลย
ได้ก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ด แล้วนั่นล่ะ ไปผ่อนคลาย มีคนไปฟังนั่นนะ
ตัวที่สามตัวยังนั่น
หัวหนึ่งบอกครับ
แม่นบ่ค่ะ
หัวหนึ่งคือหัวเจ็ด
ทรงคือสีคือเจ็ดไปซั่น เอาพี่น้อง FC ค่ะลุ้นไปนำกันว่าตัวที่สามสิเป็นตัวใด
ฮอดแล้วบ่
พี่น้อง FC ค่ะ
ฮอดไส
ตัวที่สามยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ จะเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ด
เอาเดียวเดียวโลดมื้อแลงสิได้ไปเสี่ยง
ค่ะ
ท่านสมมติว่าเป็นหนึ่งนี่ห้ามทิ้งนะอัน10น่ะ ออกมาเมื่อนั้น ให้ชัดเจนเนาะ
เอาชัดๆด้วยค่ะตะปูค่ะตัวที่สามเอาคอชัดๆค่ะ FC เพิ่นบ่ ชัดเจนเพิ่นก็ลงทุนบ่ได้เด้ตะปู
ไม่ได้นะ
เจ็ดเจ็ดขีดครับ
แม่นบ่ค่ะ
เจ็ดขีดกลาง
เอาพี่น้อง FC ค่ะ
ตาย่าย
แอดมินจะซุ่มให้
ตาที่ย่ายตาไล่เสียครับ
<laughs> เอาพี่น้อง FC ค่ะตัวที่สามตัวใดค่ะพิจารณาลงเมืองค่ะ น่าจะเป็น
อันนั้นสองตัวหนึ่งบ่หัน
น่าจะเป็น7พี่น้อง หรือว่า FC คิดว่าเป็นตัวไหนมันกำกุง
ครับ
บ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นมันบ่ชัดครับ
ค่ะ หรือว่าปูจะให้2โตพี่น้อง FC ค่ะพิจารณาลองเบิ่งค่ะแต่ตัวที่3นั่นกำกึ่ง บ่ชัดเจน7กะแม่น7คือ7อยู่แต่ว่าบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า05นี่ชัดแจ๋วค่ะ ปกติแล้วแนวทางตัวเลขของตะปูนี่สิชัดเจนทั้ง3โตทุกรอบรอบนี้ ปู
ฮ้อนโพด
รอบนี้ปูให้ปัญหา FC บ่ค่ะแต่ว่า05นี่ชัดเจนพี่น้องค่ะส่วนโตทั้งไตนั่นสิเป็นเลข7หรือว่าเป็นตัวใดให้ FC พิจารณาลงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอา507ค่ะถ้าเป็น7เด้อพี่น้องแต่ว่าตัวที่3หันให้พิจารณาลงเบิ่ง สำหรับแอดมินก็ว่า7ละค่ะแต่ว่ามันก็บ่ชัดเจนปานใดค่ะ
โอ้ยยายอยู่พี่เป็นเลขหนึ่งบ่
แต่ตัวที่ชัดเจนนี่ก็คือ05ยายชีบอก1บ่ค่ะ
จ้ายายอยู่พี่เป็นเลข
อ๋อพี่น้องค่ะยายชีบอกว่า1ว่าซั่นหรือว่าจะเป็น501หรือว่า507เอาพิจารณาแต่ว่า ตัวสุดท้ายนี่ปูจะให้ปัญหาลูกหลานเด้อปูเด้อหรือว่าปูจะให้2ตัว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่งพี่น้องค่ะหรือว่าเอาไปเสี่ยงหัวไตหมอนลองเบิ่งฟันดีกับจวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง
โอ้ยยายเบิ่งอยู่ไกลเห็นเป็นเลขหนึ่งเลย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคไปขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดมินจะตามให้อีกเทื่อนึงค่ะมือหวยออกยามมื้อเช้า9 โมงเนาะค่ะ
จ้า วันที่หนึ่งวันเสาร์ยามเช้า
สวัสดีค่ะ